เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Virus 2 นะครับนะเป็น map story นะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่ง ถ้าใคร ยังไม่ได้ดู ภาคแรกนะครับที่ผมเล่นไปก็สามารถไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นให้ตรงรูปตัวไอเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชม ก็นะครับผมคิดว่าไอ้เนื้อเรื่องนี้มันน่าจะต่อจากภาคแรกแหละนะครับผมว่านะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา เข้าไปเล่นตรงนี้กันเลยนะครับมีคนเล่นอยู่ประมาณ มีคนเข้ามาประมาณ8คนครับตอนนี้ใช่ไหม8คนครับท่านผู้ชม สุดยอดไปเลย นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อเรื่องมันจะต่อกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเนื้อเรื่องมันต่อกันนะครับท่านผู้ชม ต่อจากภาคแรกเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าภาคแรกเนี่ยเรา โดดมาบนเครื่องบินของทหารใช่ไหม โอเค อันนี้เหมือนทหารจะพูดอะไรบางอย่างนะผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะครับ ให้เรานั่งครับท่านผู้ชม โอเคนั่ง ผมต้องนั่งตรงไหนเนี่ย อ๋อใส่หน้ากากใส่หน้ากากใส่โอเคใส่แล้วครับท่านผู้ชมผมใส่แล้ว <laughs> โอเค อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โอ้ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม มีดนตรีไหม มีดนตรีครับท่านผู้ชม มาแล้วทุกคน แปลไม่ออกเหมือนกันนะครับนะ อะไร that means อะไรเนี่ย people infected with the virus ผู้คนที่ติดไวรัสเหรอ ออกห่างๆไว้อะไรเราจะย้ายอะไรก็ไม่รู้นะผมแปลไม่ออกเลยจริงๆนะครับท่านผู้ชม ต้องขอโทษด้วยนะครับนะถ้าผมแปลไม่ออก นะถ้าผมแปลตรงไหนไม่ได้นะครับ เสียงนี่มัน อะไรอะ เสียงอะไรอะอยากรู้อะ เสียงดนตรีนะสิลิขสิทธิ์ <laughs> มาที่นี่เราจะรอดเดี๋ยวไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน เฮ้ยไปตรงไหนนี่ โอ้แย่แล้ว โอ้ เพื่อนเราต้องไปตรงไหนเนี่ยเฮ้ยได้ไงตามคนนั้นไปเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ให้เราตามใครไปเนี่ยตาม อ๋อเป็นเหมือนเป็นกัปตันนะครับท่านผู้ชมกัปตันของเครื่องบินลำนี้นะครับท่านผู้ชม ลำที่ตกนั่นเองนะครับ ดูสิ ตรงนั้นมี รถถังอยู่ อ๋อ It looks like infected เหมือนจะเป็นของผู้ติดเชื้ออะไร เราต้องหาอ๋อเหมือนเราต้องหาอะไรมาซ่อมนะครับท่านผู้ชมไอ เขาเรียกอะไรล่ะเป็นเหมือนที่ขันน็อตนะท่านผู้ชมนะครับโอเคเราต้องหาสินะ มา โอเคมาไหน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  อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคหาไปก่อน อุ้ยตรงนี้อะไรโอเคเราต้องหาสินะใช่อันนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าใช่ครับท่านผู้ชม ไปกันเถอะ โอเคเราต้องไปแล้ว โอเคเข้าไปในรถถังนี้เอาเราจะขึ้นโอเคโอเค โอเคเราไปแล้วใช่ไหม ขึ้นรถถังแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยเรามาอยู่ที่ค่ายอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชม โอเค อ๋อเหมือนเราต้องมีแผนอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชม ไวรัสมันได้โจมตีอะไรโลก 90% อะไร ยังไงล่ะ อ้าวเดี๋ยวมีคนใส่ชุดโคคาโคล่าด้วย โอเคผมก็แปลไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามแปลนะครับท่านผู้ชมนะตรงไหนที่ผมแปลได้ผมก็จะแปลนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้น เราต้องหาทางที่จะ ไปที่สถานีรถไฟ เฮลิคอปเตอร์คันนี้เนี่ยจะนำพาเราไปที่ เรืออ๋อขอให้โชคดี Good luck นี่ โอเค โอเค โอเคให้เราขึ้นเรือนะครับท่านผู้ชมโอเคเข้าไปในเรืออ๋อตอนนี้เรามาสถานีรถไฟแล้วครับท่านผู้ชมโอเคโอเค โอ้โหมีการโดด obby คุณอยากจะ skip obby หรือเปล่า ผมว่าไม่ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะเราจะมาโดด obby โอ้ยมีคนไม่รอดนะท่านผู้ชม แต่อย่าลืมเนี่ยผมสามารถ revive ได้นะครับท่านผู้ชม นี่ถ้าผมตายปุ๊บผมก็ revive ได้นะเฮ้ยมี เฮ้ยใจเย็นๆอ๋อ โอเคผมขอ revive แล้วกัน <laughs> revive นี่ผมจะไม่ยอมเสด็จขาดนะครับเพราะผมจะต้องจบเนื้อเรื่องนี้ให้ได้ โอเคมีผมรอดมาคนเดียวเหรอนี่ อ้าวมีผมรอดมาคนเดียวเหรอ ไม่นะทำไมมีผมรอดมาคนเดียวเนี่ย โอ้ my god มีผมอยู่คนเดียวครับตอนนี้ แต่ตรงนี้เราต้องทำยังไงต่อ ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพื่อนไปแล้วอ่ะ เพื่อนไปแล้วเหลือผมคนเดียว พวกเราอยู่ด้านในแล้วอยู่ด้านในเรือแล้วไม่ใช่พวกเราหรอกผมนี่แหละอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> โอ้ my god โอเค Close the room อะไร ผมก็ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยตอนนี้นะโอเคประตูเปิดครับท่านผู้ชม เอาต้องข้ามตรงนี้ไปเหรอ โอเคข้ามไปครับท่านผู้ชม อ๋อเราต้อง ไปตรงไหนเนี่ยเอาตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมโอเคไป ไปกันเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลยนี่เป็นไงโอ้โหนี่คือเครื่องของเรือใช่ไหมเนี่ย อ๋อเราเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมแล้วไงต่อ ไม่รู้ครับท่านผู้ชมรอดูไปก่อน ยังไงเนี่ย อึ๊บ โอเค โอเคเราเจอ ห้องเครื่องแล้ว หรือเปล่า ผมเนี่ยแหละเจอห้องเครื่อง โอ้ผมก็นึกว่าเพื่อนจะรอด เพื่อนไม่รอดครับท่านผู้ชมโอเคเรามาอยู่กับกัปตันคนนี้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม Be quiet อะไร he's right under us เงียบไว้เขาอยู่ด้านล่างเรา โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนั่นด็อกเตอร์เดี๋ยว อ๋อนี่น่าจะเป็นด็อกเตอร์ที่บงการเอาไว้ทั้งหมดนะผมว่านะเออน่าจะใช่ ต้องมีคนหนึ่งที่กระโดดอะไรเนี่ย ไปอะไร on the red เชือกเหรอเชือกสีแดง เซิร์ฟเวอร์อะไรเนี่ย quick jump อ๋อให้เราโดดไปตรงนี้ครับท่านผู้ชมโอเค เอ้า โอ้ my god โอเคโอ้โห อ่ะเรามาเผชิญหน้ากับเจ้าด็อกเตอร์นี้ครับท่านผู้ชมทำไมหน้ามันกวนตีนจัง <laughs> Freeze evil scientist อ๋อ โอเคยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็แปลไม่ออก มา พวกแกเนี่ยอะไร มาทำอะไรกันที่นี่อะไรนะ เอ้ยแล้วแคปตัน กัปตันอยู่ข้างบนนั้นน่ะ ฉันรู้แผนของพวกแกแล้วว่าพวกแกจะทำอะไร แต่ตอนนี้นั้น อะไรเนี่ย by my security อุ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งดิ เฮ้ยเอ้า อะไรกันนี่ ผมนี่ไม่รู้เรื่องเลยเข้ามาเล่นแบบไม่รู้เรื่องเลย They tied me up โอ้เอาเราก็มาโดนขังอ่ะ ผมกับกัปตันโดนขังอ่ะท่านผู้ชมกัปตันพวกเราติดอยู่ในกัปตันพวกเราติดอยู่ในนี้เราต้องทำยังไงดี ไม่ต้องห่วง อะไร get me tied find a way on โอเคปล่อยฉันไปแล้วก็หาทางออกกันดีกว่า โอเค to be continue นะครับท่านผู้ชมอีกแล้ว to be continue ติดตามตอนต่อไปครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สลับแมป Virus Story นะครับนะก็คือภาค2นะครับนะนี่เลยนี่ไวรัส2นะครับท่านผู้ชมภาค2นะครับ ก็รอดูนะครับว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงไปต่อนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องนี้เนี่ย นะครับเนื้อเรื่องในภาค2นี้เราติดอยู่ในกรงครับท่านผู้ชมนะครับเรากับกัปตันเนี่ยติดอยู่ในกรงนะครับท่านผู้ชมนะแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ภาคแรกนี่คือทหารช่วยเราไว้นะครับก็คือกัปตันนั่นแหละนะครับช่วยเราเอาไว้นะครับนะถ้าเป็นเหตุการณ์ใน ภาคแรกนะครับนะแต่เหตุการณ์ภาค2นี่คือแบบ โอ้โหโดนขังในโอ้โหโดนไอ้ด็อกเตอร์ตัวนั้นมันขังอะท่านผู้ชมนะครับ โคตร โคตรจะหักมุมไม่รู้มันหักมุมหรือเปล่านะ <laughs> แต่ผมว่ามันไม่หักมุมหรอกนะครับผมว่าผมเนี่ยงงนะครับตอนนี้ผมงงมากเลยกับเนื้อเรื่องนะครับ คืออะไรเลยผมก็งงไปหมดเลยตอนเนี้ย <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นเท็ดดี้อะไรเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะก็รอดูเนื้อเรื่องกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมลืมสังเกตครับท่านผู้ชมแต่ละคนนี่จะใส่ชุดหรือว่าชุดป้องกันเชื้อนะครับท่านผู้ชมนะก็คือต่อจากภาคแรกก็แหละนะครับ ใช่ <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับจะพูดซ้ำทำไม